เกาะติดทันสถานการณ์ข่าวสดทันใจสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
สมัชชาสุขภาพจังหวัดปัตตานีเป็นหนึ่งในเครือข่ายพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับรางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติอวอร์ดประจำปี 2556 ในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีนี้กันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีพี่น้องเครือข่ายในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญและอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับรางวัลนี้เช่นเดียวกัน คณะทำงานรางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติภายใต้คณะกรรมการจัดงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ 2555 ได้จัดทำเกณฑ์การพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ 2555 ซึ่งมีนายมานิตสุขสมจิตเป็นประธาน ประกอบด้วย 3 รางวัลสำคัญได้แก่ 1 จังหวัด 1 พื้นที่และ 1 กรณีของการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมโดยเกณฑ์ในการพิจารณา1จังหวัดประกอบด้วยมีกลไกจัดการสมัชชาสุขภาพแบบพหุภาคี3ภาคส่วนมีประเด็นชัดเจนและพัฒนาเป็นนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพที่ดีสอดคล้องกับธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติและมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปฏิบัติการและมีการสื่อสารทางสังคมตลอดทั้งกระบวนการสำหรับเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือก1พื้นที่ประกอบด้วยมีกระบวนการจัดทำธรรมนูญสุขภาพที่ผ่านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในชุมชนและเชื่อมโยงกับวิถีชุมชนมีการใช้ธรรมนูญสุขภาพพื้นที่เป็นกรอบแนวทางกำหนดนโยบายสุขภาพระดับพื้นที่และมีการพัฒนายกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นได้และเกณฑ์การพิจารณา1กรณีคณะกรรมการรางวัลให้ความสำคัญกับการมีกระบวนการเรียนรู้ของคนในชุมชนในการจัดทำ HIA ชุมชน มีกระบวนการนำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายและการเปลี่ยนแปลงที่เป็นผลดีต่อสุขภาพของชุมชน สำหรับรางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ 3 ประเภทปีนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลในส่วนของ 1 จังหวัดได้แก่สมัชชาสุขภาพจังหวัดปัตตานีรางวัล1พื้นที่มีการครองร่วมกันระหว่างธรรมนูญสุขภาพอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่และธรรมนูญสุขภาพตำบลเปื่อยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญส่วนรางวัล1กรณีได้แก่กรณีการสร้างท่าเรือน้ำลึกและการพัฒนาอุตสาหกรรมอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เกาะติดทันสถานการณ์ข่าวสดทันใจสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ